ปลาคาร์ฟครับ ร้าน Rehana Auaman ครับ บ่อนี้มีบูโดโกโรโมะ ฮิอึจิริครับ สวยๆครับ บ่อนี้มีซันเก้ครับ3ตอนฮะ นี่ก็ซันเก้ครับ แล้วมีโคฮากุ3ตอนครับ แล้วชิโร่ครับผมสวยๆครับ สนใจทักมานะครับ เบอร์โทรจะลงไว้ ในเพจเลยครับ ช่อง YouTube ครับ ช่อง Rehana Auaman ครับ อันนี้เป็นโคฮากุครับ ในนี้ก็มีโคฮากุ3ตอนครับผม ไซส์ 22 ถึง 24 เซนครับ ในบ่อนี้มีซูซุยครับ โอกอน อาซุกิครับ ซูซุยตัวเล็กหัวมุมนุ่นสวยครับ ไซส์ 6 นิ้วฮะ โอเคนะครับ สนใจทักมาครับ จะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ แต่บ่อนี้สวยมากฮะ ซันเก้ชิโร่ซันเก้3ตอนนะครับ โคกุ3ตอนนะครับ แล้วก็มีโคกุซันเก้3ตอนเหมือนกันครับ อันนี้ก็สวยครับบูโดโกโรโมะครับ สีแดงสดแดงเลือดเลยฮะ แดงเปลือกมังคุดก็ว่าไป ไซส์ 24 เซนขึ้นครับ เกือบ 12 นิ้วแล้วฮะ โอเคครับ อันนี้ก็ตู้ปลาทะเลครับผม อยู่มานานแล้วครับ ปลาพักนานแล้วฮะ อันนี้ต้องใส่ตะกร้าไว้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน ตัวเมียแดง การ์ตูนแดงตัวเมียกัดครับ ตัวใหญ่มากฮะ อันนี้บ้านเขาครับเขาจับคู่กันมาแล้วฮะ สวยเขาหนีกล้องอีกแล้วครับ ตามระเบียบ เขาชอบหนีกล้องตัวเมีย โอเคนะครับ